สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใส่สกอตเทปหรือเทปใสเทปกาวนะคะ ในการแพ็คพัสดุนะคะ ว่าวิธีใส่จะใส่ยังไง อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจาก Lazada นะคะจำราคาไม่ได้แล้วไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ บาทนะคะ อันเนี้ย ก็จะมีลูกกลิ้งตรงนี้นะะขั้นตอนแรกง่ายๆเลย ก็จะนำ เทปกาวของเรานะคะ มาเอาออกอย่างนี้นะ หันหน้าเข้าหาตัวเรา แล้วก็วางลงไปแค่นี้เอง วางเข้าไปในตรงนี้ แล้วก็ดึงมา สอดเข้าไปในตรงนี้นะคะ แค่นี้ง่ายๆเลย ให้ดูนะ งงมากว่าใช้ยังไงทำไมมันยุ่งยากจังเลย แต่ที่ไหนได้ แค่นี้เอง วิธีตัดนะคะ ก็แค่เนี้ย ตัดอย่างนี้ได้เลยคมอ่ะ อย่างนี้ได้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ